สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามและรับฟังในการพูดคุยของโบนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณนะคะ เพราะน่ะไม่ได้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมียฝรั่งมากนักนะคะ นานๆก็จะนึกออกสักที โดยเฉพาะเรื่องของตัวเองนะคะ ไม่มีเรื่องเล่าเลย ถ้าคุณสนใจจะดูคุณไปดูที่ช่องโอ๊ตคะได้เลยนะคะ เรื่องของตัวของโอ๊ตเองเนี่ยอยู่ที่ช่องโอ๊ตคะเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่สนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับหาคู่ต่างชาติ สายฝอนะคะ ก็ตามที่หัวข้อโพสอะก็ตามที่หัวข้อโพสเขียนเอาไว้นะคะ โพสอยากจะถามทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าคุณสะดวกที่จะแสดงตนในคอมเมนต์นะ คุณเพิ่งเริ่มติดต่อ หรือคุณติดต่อมาระยะหนึ่งแล้ว ใช้เวลานานแค่ไหนแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เจอนะ หรือใครที่ติดต่อระยะเวลาแค่ไหน แล้วก็เจอคนที่กำลังคุยอยู่ที่มีความเป็นไปได้ว่าจะใช่ หรือคุณติดต่อกันมา นานแค่ไหนแล้ว และกำลังทำเรื่องที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ต่างประเทศกับเขา หรือเขาจะย้ายไปอยู่กับคุณที่ประเทศไทย ก็คอมเมนต์กันบอกกันแชร์แชร์กันไว้บ้างก็ดีนะจ๊ะ คุณที่คุยในเว็บนะคะ คนที่ไปเจอตัวกันจริงๆอันเนี้ย มีโอกาสในการที่จะศึกษาจากสิ่งที่เห็นเรียนรู้กันไปเนี่ย ดีนะคะ ดีกว่าที่จะคุยกันในเว็บ เพราะว่าคุยในเว็บเนี่ย ไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าคนที่คุยคุยอยู่ด้วยนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันแน่นะ คนที่เริ่มคุยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากที่จะเสียเวลานะ คุณต้องคุยในลักษณะที่จริงจัง กึ่งสนุก กึ่งสนุก กึ่งจริงจัง ยังไงว่าขอคิดก่อนนะว่าจะพูดยังไงให้คุณเข้าใจ <laughs> คนที่เขามาคุยกับเราเนี่ยนะ ถ้าเป็นผู้ชายที่เขาจริงจังในการหาแฟนเนี่ย จากประสบการณ์ของโบ๊ทเองนะ เขาคนนั้นจะไม่คุยเรื่อง sexual เลยตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเนี่ยนะ จะบอกว่าไม่คุยเลยเนี่ย บางคนเขาก็เป็นคนที่สนุกอะเวลาเขาคุยเนี่ย เขาจะคุยตอนที่เราเนี่ยสนิทสนมสนิทชิดเชื้อกันพอประมาณแล้วเขาถึงจะเริ่มคุยหรือเพราะเราชวนคุย หรือเพราะเขาชวนคุยแล้วเราโอเคกับเขาอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นคนที่เขาเริ่มแล้วก็เริ่มเรื่อง sexual เลยเนี่ยนะ คุณก็ตัดบทไปเลย อันนี้โบไม่พูดถึงว่าเป็น scam หรือเปล่านะ เป็นใครก็ตามที่เริ่มต้นคุยนะ ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ ช่วงแรกคุณก็ยังไม่อยากตัดบท คุณก็บอกเขาไปว่า เราไม่โอเค ถ้าเขายังคงคุยต่อ เราเลิกคุยไปเลยจ้าแต่หลังจากเราบอกแล้วว่าเราไม่โอเคที่จะคุยเรื่อง sexual นะเขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยก็คุยสุภาพกับคุณคุยดีกับคุณอันเนี้ยคุณก็ค่อยๆคุยทำความรู้จักไปได้เรื่อยๆนะเริ่มต้นคุยอ่ะคุยเล่นๆคุยแย่ๆสนุกๆอะไรก็ได้มีคุยจริงจังการคุยจริงจังก็คือเราต้องถามคำถามเขาคำถามถามอะไรบ้างเบื้องต้นโป๊ทำวิดีโอคำทิกแล้วนะคะเพราะคุณคุยไปแล้วเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนจากการแชทเป็นโทรวิดีโอคอลและโทรศัพท์โทรคุยกันอะเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์แบบโทรศัพท์หากันแล้วเดี๋ยวนี้มันใช้อินเทอร์เน็ตเข้าแอปอะไรได้สะดวกสบายนะฟังเสียงเห็นภาพทำให้ได้รู้จักกันเรียนรู้กันได้เร็วขึ้นกว่าแค่แชทนะคุณถ้าเกิดคุณเริ่มต้นตั้งแต่แรกด้วยดีเนี่ยจะเป็นการกรองคนให้คุณทางหนึ่งแล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาคุยกับคนคนนั้นแต่โบ๊ทบอกไม่ได้หรอกนะว่าเมื่อไหร่คุณจะเจอเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไม่ดีเยอะคนมาเล่นเพื่อจะแค่ความสนุกก็เยอะนะก็อยู่ที่ว่าคุณเล่นที่เว็บไหนด้วยเพราะก็แนะนำเว็บไม่ได้ว่าก็หาข้อมูลแล้วก็ฟังแล้วก็เรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์เอามาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะที่มาแนะนำนี่ก็คือเวลาเราคุยเนี่ยถ้าเราคุยไปตามน้ำของเขาโดยเฉพาะคนที่มาคุยเรื่อง sexual เนี่ยยกตัวอย่างเช่นคุยแล้วผู้ชายบอกว่าฉันจะเอาคุณไปฝันว่าเรากำลังมีอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วเราบอกแค่ว่าก็แล้วแต่คุณสิแบบเนี้ยไม่ดีในแนวของโบ๊ทนะเป็นโบ๊ทโบ๊ทจะบอกเขาว่าไม่ได้ฉันไม่ happy ที่คุณเอาฉันไปฝันแบบนั้นถ้าเกิดว่าเขายังคงคุยในแนวนี้อยู่โบ๊ทจะ bye bye ไปเลยนะไม่คุยต่อแต่ถ้าเขาขอโทษเราแล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยไม่คุยอีกแบบเนี้ยก็คุยต่อได้นะคะแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่อันนี้คือวิธีการคุยตอนแรกๆนะถ้าเราไม่ไปตามน้ำเขาเวลาเขาคุยถึงเรื่องแบบนี้ก็จะทำให้เราได้กรองคนเบื้องต้นนะคะเราจะได้ตัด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 คนที่คุยแนวเนี้ยออกไปให้หมดเลยนะคะไม่ต้องเสียดายนะคุณว่ามีคนคุยเข้ามาแล้วแล้วถ้าเราตอบกับเขาไปไม่ดีแล้วเขาก็จะไม่คุยกับฉันไม่ต้องเสียดายนะคะเราเริ่มต้นการคุยให้ให้ตัวเองนึกเองอะเราไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าเราหาเพื่อนนะเราอะหาแฟนหาสามีไงแต่เราไม่ใช่คุยปุ๊บแล้วเราจะเลือกได้เลยไงเราหาแฟนเราหาสามีนั่นคือตอนจบของเราตอนเริ่มต้นคือคุณต้องคุยแบบจะเป็นเพื่อนอะเวลาคุณคุยกับคนสักคนหนึ่งแล้วคุณจะเลือกเขามาเป็นเพื่อนคุณอะคุณจะคุยยังไงที่คุณยอมรับเขาคนนั้นอะคุยแบบนั้นแหละแล้วเป็นตัวของตัวเองอย่าคิดเองว่าเขาต้องรู้สึกแบบนั้นเขาต้องรู้สึกแบบนี้เขาต้องคิดแบบนั้นเขาต้องเข้าใจฉันแบบนี้เขาอย่าคิดเองอะไรที่คุณคิดเองไม่เป็นจริงเสมอไปไม่เกิดขึ้นเสมอไปเพราะว่าคุณไม่ใช่ตัวเขาคุณจะไปรู้สึกรู้ความคิดเขาได้ยังไงคุณเป็นตัวของตัวเองถ้าคุณไม่แน่ใจ ถ้าคุณสงสัยถามไปเลยค่ะไม่ต้องรั้งรอนะคะเขาจะคิดยังไงจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวคุณก็รู้จากคำตอบของเขาถ้าคุณถามไปแล้วเขาตอบมาดีก็คุยกันต่อหรือถ้าเขาตอบมาไม่ดีคุณก็อาจจะพิจารณาว่าไม่อยากคุยหรือถ้าถามไปแล้วเขาด่ามาแบบนี้คุณก็รู้ทันทีไงว่าคุณจะเลิกคุยกับคนนี้แน่นอนมาบอกกันเท่านี้วันนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีเจอคนดีๆสักคนนึงนะแต่จะใช่ไม่ใช่คุณก็พิจารณากันแต่ละคนแล้วกันนะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ